Celebrating with my favorites when I'm with my click, click, running with my click. Feels amazing, I embrace it when I'm with my click, click, running with my click. Smiling faces on a daily when I'm with with my.
สวัสดีค่ะ สวัสดีกันที่ช่อง GamiiZ แล้วนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาพร้อมกับวิดีโอ Top ไฟว์ Must Have Items จาก Maybelline นะคะผลิตภัณฑ์ ห้า ตัวที่แกมคิดว่าห้ามพลาดและต้องมีประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มวิดีโอกัน ให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวไหนจาก Maybelline ที่เพื่อนๆรัก love หาตัวตายตัวแทนไม่ได้เลย คอมเมนต์มาเลยเผื่อน้องแกมไปตามๆนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้องแกมด้วยนะคะ เครื่องสำอางจาก Maybelline เป็นเครื่องสำอางที่หาง่าย เดินเข้าไปในวัตสันก็จะเจอแบรนด์ Maybelline แล้วนะคะ เข้าไปในห้างก็จะเจอเคาน์เตอร์ Maybelline เนอะแม้แต่ช้อปปิ้งออนไลน์ใน Shopee นะเราก็สามารถซื้อเครื่องสำอางจาก Maybelline ได้นะคะ ราคาเขาย่อมเยาวคือคนทุกเพศทุกวัยสามารถใช้ได้นะคะก็เห็นหน้าโล้นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้าใช้ผลิตภัณฑ์ ห้า ตัวนี้กันเลยค่ะ มาเริ่มที่ must have item ตัวแรกนะคะ Maybelline Fit Me Concealer นะคะ มีเฉดสีให้เราเลือกถึง เก้า เฉดสีนะคะ สีที่น้องแกมได้มาจะเป็นสี ยี่สิบ Sand นะคะ ยี่สิบ Sand นะ จะเป็นสีที่พอดีกับสีผิวแกมเลยนะคะ เป็นช่วงที่แกมแบบทำงานอยู่บ้านซะส่วนใหญ่ แล้วแกมก็ไม่ได้ต้องการการปกปิดมากนักนะคะ ต้องการการปกปิดที่เป็นธรรมชาตินะคอนซีลเลอร์ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ของแกมได้นะคะ ใต้ตาแกมมีความคล้ำพอสมควรเลยนะคะ จะแต้มตรงนี้ตรงนี้ก็ตรงนี้นะคะสำคัญมากๆในการทาคอนซีลเลอร์นะคะ หัวตาทุกคนหัวตาแกมจะแต้มนิดนึงนะคะก็ข้อดีของคอนซีลเลอร์ตัวนี้เนี่ยคือไม่จับกับรอยแห้ง เนื้อดีมากเกลี่ยง่ายมากไม่เป็นคราบนะคะเขาสามารถกลบรอยดำรอยแดงของแกมได้นะคะ แล้วก็ทำให้ผิวแกมดูเรียบเนียนขึ้นดูสม่ำเสมอขึ้นนะคะแค่ใช้นิ้วแตะๆๆแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะคะ ง่ายมากนะตอนนี้จะสามารถใช้ใต้ตาได้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้กลบสิวได้ด้วย แต่ว่าแกมมีไอเทมเด็ดที่อยากจะมาโชว์ความปกปิดของเขานะคะ เพราะฉะนั้นน้องแกมจะทิ้งสิวอันนี้ไว้ก่อน ต่อไปนะคะ เรามาดู must have item ตัวที่ สอง กันนะคะ คือแป้งพัฟตัวใหม่จาก Maybelline ตัวนี้ค่ะ Maybelline Fit Me Matte and Polish Powder Foundation สามารถควบคุมความมันได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ พร้อมกับ เอส พี เอฟ สี่สิบสี่ พี เอ บวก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 นะคะ ถือว่าเป็น เอส พี เอฟ ที่สูงมากนะในแป้งพัฟนะคะ แป้งพัฟรุ่นนี้นะคะ มีเฉดสีให้เลือกถึง หก เฉดสีที่เหมาะกับผิวของคนไทยนะ การเลือกเฉดสีของแป้งพัฟตัวนี้นะคะ ง่ายมาก ยิ่งถ้าเพื่อนๆมีรองพื้นของ Maybelline มาอยู่แล้วนะ อย่างแกมเนี่ยมีรองพื้น Maybelline Fit Me Matte นะคะ สี หนึ่งหนึ่งแปด แกมสามารถซื้อแป้งพัฟสี หนึ่งหนึ่งแปด ได้เลยนะ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อแป้งพัฟที่สว่างกว่าผิว เพราะว่าตัวนี้ถึงแม้ว่าเวลาเราเหงื่อออกระหว่างวันแล้ว สีเขาไม่ drop ไม่หมอง สีตรงผิวมากนะคะ สีสวยนะ แป้ง Fit Me ตัวใหม่นี้นะคะ จะเป็นแป้งที่ความปกปิดอยู่ที่ Light to Medium นะสามารถปกปิดรอยดำรอยแดงได้นะคะ โดยที่ยังเป็นงานสบายผิวอยู่ ดูผิวสวย ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ให้สีใบหน้าเราดูสม่ำเสมอ เพื่อนๆคนไหนที่มีใต้ตาหนามากๆเนี่ย ก็แนะนำว่า ให้ลงคอนซีลเลอร์ตัวนี้ก่อนอย่างที่แกมทำก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่ารูขุมขนแกมด้านนี้นะคะ ดูเรียบเนียนแล้วก็ดูเล็กลงกว่าด้านนี้มากๆนะคะเขาสามารถปกปิดได้โดยที่ผิวแกมยังดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่มีความรู้สึกว่าหนักผิวหรืออยากลบแป้งพับออกเลยนี่นะคะ สวยมากสวยมากนะคะ สวยมาก สามารถควบคุมความมันได้นะคะ ก็จะทำให้ผิวเราอ่ะมันช้าลงนะคะสามารถอยู่บนหน้าแกมได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง แล้วก็จะเริ่มมีความมันออกมาแล้วนะคะนะแกมชอบใช้แป้งพับตัวนี้นะคะคู่กับรองพื้นที่ช่วยควบคุมความมันค่ะเขาก็จะส่งเสริมประสิทธิภาพการแล้วก็ทำให้ใบหน้าเราเนี่ยอยู่ได้นานตลอดทั้งวันโดยที่ไม่เยิ้มไม่ไหลไม่เป็นคราบนะคะแกมไปเขียนคิ้วแล้วก็ปัดแก้มมานะคะใช้แป้งตัวนี้เนี่ยในการกรีดคิ้วกันทุกคนนี้จะทำให้คิ้วเราดูคมขึ้น อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่แกมชอบมาก ๆ จาก Maybelline แล้วแกมแบบรัก love มากซื้อซ้ำตลอดนะคะ นี่คือ Maybelline Linetattoo Eye Impact Liner นะคะเลยว่าเป็นอายไลเนอร์ที่แนะนำมาก น้ำทนเหงื่อนะคะ ราคาดีมากราคาหลักร้อยเหมือนกันนะคะ ก็เส้นเนี่ยเขียนง่ายมากทุกคนให้ทุกคนดูนี่มือใหม่ใช้ได้เลยไลเนอร์เส้นคมแล้วก็ดำกริบเลยนะคะ ไปนะคะ must have item ของแกมจาก Maybelline นะคะ คือตัวนี้เลยค่ะ Maybelline The Hyper Curl Mascara สูตร waterproof นะคะตัวหนึ่งที่ช่วงนี้จับบ่อยมาก ทนน้ำทนเหงื่อนะคะ แกมชอบใช้มาสคาร่าตัวนี้เนี่ยในการปัดขนคิ้วทำให้ขนคิ้วตั้ง แล้วก็เรียงตัวสวยมากๆนะก็ยังไงอยากให้ไปลองมาสคาร่าตัวนี้กันนะคะ ราคาไม่แพงหลักร้อยนะคะ และ must have item ตัวสุดท้ายของวิดีโอนี้นะคะ คือตัวนี้เลยทุกคน Maybelline Ultimatte นะคะตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาจาก Maybelline นะคะ หรือว่าลิป Itchy นั่นเองนะจ๊ะ ก็packaging ของเขานะคะ สวยมากมีความเป็นงาน ombre ไล่โทนสีแบบนี้นะคะ คอลเลกชันนี้เขามีวางขายอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ เฉดสีนะคะ ได้ทำรีวิวสวอชของตัว Maybelline Ultimatte ไปแล้วทั้งหมด เจ็ด สีนะคะ เพื่อนๆย้อนกลับไปดูวิดีโอนั้นได้เลยนะคะ ว่าเราชอบทุกสีเลยอะทาสีไหนก็คือสวยไปหมดเลยนะคะ เป็นสีที่เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวัน คนที่มีริมฝีปากที่ไม่สม่ำเสมอ หรือว่าคนที่มีผิวเข้มเนี่ยสามารถทาลิปสติกรุ่นนี้ได้เลยนะคะกลบริมฝีปากเราได้มิดชิดมากนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เตรียมริมฝีปากเรามาก่อน ริมฝีปากเราจะมีความลอกหรือว่าแห้งอะไรเงี้ย ลิปตัวนี้นะคะ เขาจะไม่ไปจับกับรอยแห้งบนปากเพื่อนๆนะคะ จะมีเทคโนโลยีของ Blurring Gel แล้วก็มีส่วนผสมของ Argan Oil นะคะหรือว่าลิปตัวนี้เนี่ยเบาบางกว่าเดิม ลื่นกว่าเดิม เนื้อดีกว่าเดิมนะคะ วิดีโอนั้นคือเป็นการแกะแล้วลองใช้เลยเขามาได้สักพักแล้วเป็นลิปตัวหนึ่งที่แกมหยิบบ่อยมากทุกคน เดี๋ยวไงแกมขึ้นสวอชสีทั้งหมดไว้ให้เพื่อนๆนะคะมีวิดีโอหนึ่งใน ไอ จี แกมถ่ายแค่รูปแกมนะคะ แล้วก็ทาลิปสติกสีนี้นะคะ เป็นสีหนึ่งที่มีคน ดี เอ็ม มาหาเยอะมาก ก็คนดูวิดีโอนั้นอะสอง สองพันห้าร้อย คนเป็นวิดีโอไม่มีเนื้อหาอะไรเลยแค่ทาลิปสีนี้นะคะ คือ Maybelline Ultimatte นะคะ สี หกเก้าเก้า เนียนมาก แกมชอบมากตรงที่ว่าลิปรุ่นนี้นะคะ เวลาทามาแล้วทุกคน เขาสามารถทาให้ลิปเราอะดูเป๊ะๆได้โดยที่ไม่ต้องทาลิปไลเนอร์นะคะ หรือว่าเราจะทาตัวนี้ให้ดูฟุ้งๆได้นะคะ หนึ่งศูนย์เก้าเก้า จะเป็นสีนี้ สวยมาก เป็นงานแบบอัลมอนด์นิดนึงทุกคน ก็จะเห็นได้ว่าเขาจะมีความแบบแห้งๆนิดนึงนะคะ เราจะมาลองทาเขากัน แล้วเราก็จะใช้สีนี้นะคะ เป็นสีที่แกมเพิ่งได้มาใหม่เป็นสีเข้มนะคะ คือสี สองเก้าเก้า นะจ๊ะ แกมอะลองใช้สี สองเก้าเก้า ครั้งแรกทุกคน <gasps> สวยมาก สีแดงอันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่แกมลองแบบเปิดสีแดงนะคะ สวยมากเลยทุกคน อันนี้คือสี หนึ่งศูนย์เก้าเก้า นะคะ อันนี้คือสี สองเก้าเก้า นะคะ แล้วก็เป็นสีแดงที่รับรองเลยว่าจะไม่ทำให้ฟันเราดูเหลืองนะ
Celebrating with my favorites when I'm with my click, click, running with my click. Feels amazing, I embrace it when I'm with my click, click, running with my click. Smiling faces on a daily when I'm with, with my.
หมดไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอ Top ไฟว์ Must Have Items จาก Maybelline นะคะ ตอนนี้กำดูกล้องนะทุกคน สิ่งที่เด่นมากๆเลยคือผิวแกมกับลิปแกมผิวดูดีมาก ลิปก็คือแบบสวยมากเป็นงาน ombre นะคะ เดี๋ยวไงของทุกอย่างที่แกมใช้ในวิดีโอนี้นะแกมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆข้างล่างนะคะ ชอบไอเทมไหนในวิดีโอนี้กันไหม สามารถแชร์กันมาได้นะ แล้วก็ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องน้องแกมด้วยนะคะส่วนวันนี้น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ